ครับ เอฟ ซี คลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องการปรับ พี เอช ดินใช่ไหมครับ ก็คือใช้ตัวซานโฮโปรแคลแร่ปรับสภาพดินชนิดน้ำ ปรับ พี เอช ดินหรือปรับค่าความเป็นกรดให้มันขึ้นมาเร็วๆนะครับ ทีนี้อธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของดินเนี่ยนะครับเราจะให้ความสำคัญของโครงสร้างดินอยู่สามเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งเลยก็คือในเรื่องของโครงสร้างทางเคมีก็คือความเป็นกรดด่างของดินมีผลต่อการใช้ธาตุอาหารของพืชนะครับมีผลต่อการเกิดโรคทางดินฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการปรับ พี เอช ดินด้วยนะครับนะโครงสร้างทางเคมีก็คือการปรับ พี เอช ดินสองก็คือโครงสร้างทางกายภาพของดินกายภาพก็คือเนื้อดิน เนื้อดินเป็นดินประเภทไหนซึ่งประเภทของดินเนี่ยเราอาจจะแต่พื้นที่ไม่เหมือนกันแต่เราสามารถปรับให้มันเป็นโครงสร้างที่ร่วนซุยได้นะฮะร่วนซุยน้ำอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับสำคัญตรงนี้นะครับโครงสร้างของดินต้องร่วนซุยน้ำอากาศถ่ายเทได้ดีไม่ทึบไม่แน่นเกินไปไม่ขังน้ำไม่แฉะเวลาน้ำไหลผ่านต้องดูดซึมและมีการระบายออกได้ดี ไม่ใช่ว่าน้ำเอ่อขึ้นมาไม่ลงเลยนะครับน้ำไม่ลงข้างล่างเลยเหมือนกับดินเราแน่นเกินไปหน้าดินแข็งน้ำไม่ไหลเข้าเราให้น้ำให้น้ำไหลออกหมดนะครับอันนี้ก็จะไม่ได้คือเราต้องหมั่นสำรวจหน้าดินตัวเองนะครับก็มีการสำรวจแบบขุดคุยนะครับคุยคุยดูเออดินตรงนี้มันสามารถคุยได้มันฟูมันอะไรนะครับหรือตรงนี้แน่นเกินไปเราก็ต้องปรับโครงสร้างอาจจะเติมอินทรีย์วัตถุช่วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราจะใช้ในตัวของธาตุอาหารรองชื่อซานโฮโปรแคป นะซานโฮโปรแคปเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีในส่วนของ ยิปซัมธรรมชาติ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยิปซัมแท้ๆเลยธรรมชาติเนี่ย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับในยิปซัมแท้ก็จะมีในเรื่องของแคลเซียมซัลเฟต กับก็คือแคลเซียมกับกำมะถัน นะครับแคลเซียมที่เป็นออกไซด์แล้วเนี่ยเราจะได้ถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกำมะถันเนี่ยเราจะได้ถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่อยู่ในซานโฮโปรแคปนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังเติมแมกนีเซียมซัลเฟตไป หกเปอร์เซ็นต์ นะแมกนีเซียมซัลเฟต หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เติมโบรอน สองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงอะไรครับในตัวของการปรับ กายภาพของดินทำให้ดินฟูร่วนซุยเนี่ยเราใช้ตัวซานโฮโปรแคปเนี่ยเขาก็จะมีแคลเซียมนะครับแมกนีเซียมกำมะถันโบรอนเรียกว่าธาตุอาหารรองนี่ครบเลยนะครับอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่ายิปซัมเนี่ยจะทำให้หน้าดินฟูร่วนซุยและตัวเขาเองสามารถแตกค่อยๆแตกแตกซึมลงไปสู่ชั้นใต้ดินได้ดีนะครับก็จะแตกไปชั้นลึกชั้นลึกชั้นลึกได้ดีนะเวลาเขาแตกชั้นลึกแล้วเนี่ยนะครับ ตัวที่เราปรับปรุงดินไปก่อนหน้านั้นก็คือซานโฮโปรแคลเนี่ยเขาจะมีความด่างประมาณ พี เอช ประมาณ แปดถึงสิบ เขาจะค่อยๆในเรื่องของอะไรครับซึมลงตามไปด้วยเพื่อไป ปรับดินที่เป็นกรดนะครับปรับที่เป็นดินเป็นกรดชั้นล่างให้ค่อยๆดีขึ้นด้วยเห็นไหมเริ่มทำงานคู่กันแล้ว นะทำงานคู่กันแล้วฉะนั้นเวลาเราใช้ซานโฮโปรแคลเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ซานโฮโปรแคปต่อเลยนะครับปรับโครงสร้างทางกายภาพให้ดินฟูร่วนซุยพร้อมกับได้ธาตุอาหารไปในตัวนะครับฉะนั้นวันนี้ต้นไม้เนี่ยครับที่ ไว้ผลผลิตแล้วมีการตัดออกไปเนี่ยแน่นอนเขาใช้อาหารในต้นเยอะมากโดยเฉพาะ ต้นที่ไม่ค่อยมีใบนั่นหมายถึงอะไรครับ ใบที่จะคอยสร้างอาหารเก็บไปตามกิ่งตามลำต้นเนี่ยมันไม่มีไง ไม่มีแล้วเราเลี้ยงลูกให้นึกถึงว่า อ้าวตัว คนที่ทำอาหารไม่มีแล้วแสดงว่าเรากินอาหารในสต็อกอย่างเดียวถูกไหมครับ ฉะนั้นกลุ่มนี้จะอันตรายนิดนึงตรงที่ว่าต้นเขาจะฟื้นช้าเพราะว่าอาหารเขาค่อยๆถูกลูกเนี่ยดูดไปหมดต้นอ่าที่บางคนบอกว่าใบไม่มีก็เลี้ยงลูกได้ก็เลี้ยงได้ถ้าในต้นมีอาหารเพียงพอเขาจะกินในต้นแหละดึงจากกิ่งออกมาดึงจากเซลล์ต่างๆออกมาของต้นไม้ ถ้าเราทำใบให้ไม่ทันเขาจะทำอาหารไปเก็บคืนไม่ทันเขาจะโทรมหรือบางคนบอกว่าถ้าไว้ลูกเยอะอาจจะต้นป่วยตายก็ได้ฉะนั้นตัวซันโฮโปรแคปเนี่ยเขาจะได้ธาตุอาหารรองครบเลยแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันและทีนี้เราเติมโบรอนไปด้วยเพื่ออะไรครับแคลเซียมกับโบรอนเขาทำงานร่วมกันแคลเซียมเนี่ยคือในการแบ่งเซลล์ทุกครั้งที่มีการสร้างเซลล์นะครับ นะมีเซลล์เกิดขึ้นเนี่ยโบรอนเขาจะเป็นตัวเชื่อมผนังเซลล์เข้าด้วยกันเขาจะเชื่อมเซลล์มันก็ไปคู่กันก็ดีเห็นไหมฉะนั้นวันนี้เราใช้ซานโฮโปรแคปเนี่ย ที่ว่าปรุงสูตรเป็นแบบว่าครบวงครบวงเลยครบองค์ประชุมในเรื่องของธาตุอาหารรองเลย จนมันก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะใช้ซานโฮโปรแคลบวกโปรแคปแล้วต้นมันฟื้นเร็วนะครับโครงสร้างต้นเขามีการแตกออกมาเหมือนต้นขยาย นะครับผิวจะสวยนะกิ่งก้านใบจะสวยแล้วใบเขาค่อนข้างจะดำเพราะในซานโฮโปรแคปมีกำมะถัน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีแคลเซียมมีตัวแมกนีเซียมซัลเฟต หกเปอร์เซ็นต์ ใบดำใบเขียวอยู่แล้วครับถ้าใส่ไปนะแต่ว่าต้องใช้เวลาในการที่เขาค่อยๆค่อยๆลำเลียงขึ้นต้นนะครับ ช้าหน่อย ห้าวันเจ็ดวันสิบวันแล้วแต่สภาพของระบบรากในแต่ละต้นไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้น เราปรับโครงสร้างทางเคมีแล้วให้มันดีปรับโครงสร้างทางกายภาพให้มันดีแล้วนะครับส่วนโครงสร้างสุดท้ายปรับอะไรเดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ